สวัสดีค่ะ ลีโอ สวัสดีหน่อยเร็ว ลูลู โมโจ้ ค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้สาวบุรีรัมย์สิพาไปเก็บเห็ดอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ กะเป็นสไตล์เก่าค่ะพี่น้อง จะบ่มีคลิป บ่มีอันแบบตัดต่อเด้อค่ะ มื้อนี้มาสวัสดีกันแต่ยามแลงเด้อค่ะ ฝนหยุด ต่อจากคลิปที่แล้วจ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดบ่ทันได้แล้วค่ะ ก็เลยต้องไปเก็บ เพราะว่าอันเห็ดมันจะบานจ้ะ เห็ดระโงกที่สาวบุรีรัมย์ว่าจะเก็บต่อค่ะ ลูลูอย่าลงมานะ มันมี โอ้ย เห่านก อัน ฮอยไก่ ฮอยไก่เขี่ยเบิดเลยจ้ะนี่ เห็ดคือสิบ่ออก ไก่เขี่ย ไก่เขี่ยใบไม้ออกหมดเลยจ้ะ ลงมานี่หมดเลย ไก่เขี่ย เพิ่นหาเห็ดให้เฮาบ่นี่ ตายแล้ว ไก่น้อย เบิ่งค่ะ เบิ่ง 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 พากันเขี่ยแป้นเบิดเลยค่ะ ใบไม้กำลังแจบ เพิ่นเขี่ยขึ้นหมดเลย เพิ่นมากันมาอยู่แต่นี่ค่ะ ไปเก็บเห็ดก่อนบัดนี้ เดี๋ยวมันจะยาวอีกแล้วค่ะ คลิป เพราะว่าเฮาตัดต่อบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ กะสิยาวไป ย่านนางลูลูเพิ่นแล่นตาม โอ้ย บานแล้วพี่น้อง มื้อนั้นหัน มื้อเช้านี้เห็นแบบตุ่มๆ แต่บ่ได้มาเก็บตอนที่บอกว่าจะมาเก็บนั่นน่ะ ดอกตุ่มๆ นึงพี่น้อง บัดนี้เบิ่งติล่ะ โอ้ย เมื่อกี้ก็ลงมาก็บ่ทันได้บานปานนี้เด้ เบิ่งค่ะพี่น้อง ถ้ารอไปเก็บมื้ออื่นก็คงบ่ไหวอะค่ะ บานหนักกว่านี้ล่ะจ้ะ เบิ่ง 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 เบิ่งติล่ะ กระรอกลักกินพร้อมตัวพี่น้อง มาพี่น้อง ตะกร้าน้อยอีกแล้วค่ะ เก็บเห็ดโงก เห็ดระโงก โอ้ย เพิ่นมาลักเด็ดพี่น้องเอ้ย กระรอกดื้อดื้อ เนี่ยค่ะ มีแต่ตุ่มใหญ่ๆ พี่น้อง เพิ่นดันขึ้นมา โอ้โห คักเลยค่ะพี่น้อง สาวบุรีรัมย์สิเอาไป โอ้ย <laughs> หัวหลุด กระรอกลักเด็ดบ่ พุ้นน่ะ เพิ่นเด็ดมาวางไว้พี่น้อง <laughs> เด็ดวางไว้ เดี๋ยวสาวบุรีรัมย์ฟ้าว เพราะว่าฟ้าวนำหยัง ฟ้าวนำ เดี๋ยวคลิปจะยาว อู้ เดี๋ยวเอาไปล้างเอาจ้ะ เดี๋ยวจะล้างแล้วก็ลวกไว้ให้พี่สาว เพื่อนอยู่อีกรัฐเพิ่นก็อยากกินพี่น้อง เพิ่นบอกส่งมาให้แหน่เพิ่น เห็ดมันก็ออกบ่พร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เสียหมดเลยค่ะพี่น้อง มื้อเช้าเห็นงามๆ เห็ดเนาะ มันมื้อเดียวมันก็บานแล้วจ้ะ เห็ดพวกนี้ โอเคจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บเห็ดมันปูต่อ เบิ่งค่ะพี่น้อง <laughs> พี่น้อง สิพาเบิ่งเห็ดกอเพิ่นออก ฝนตกมาพี่น้องเอ้ย พากันแล่นออก ไล่ออกกัน แตกสวดๆ อยู่พี่น้อง เบิ่งนี่ ดอกน้อยดอกหยังก็มี พี่น้อง ทางนี้บ่กินกันเนาะ ก็เลยบ่กล้าเก็บจ้า ให้เบิ่งซื่อๆ เบิ่งเนี่ย ทั่วทีปทั่วแดนอยู่ ตอนนี้ก็รอเห็ดละโงกค่ะ เบิ่งเนี่ย มันเปื่อย เดินฝน เห็ดละโงก ตรงนี้ออก ได้ดอกเดียว เปื่อยหมด หนอนเจาะ แมลงเจาะ เห็ดมันปูให้ เดี๋ยวสิพาเก็บมื้ออื่นนะคะเด้อ ปะ เฮาไปเก็บ เอ้ย หมายถึงว่า โอ้ หมายถึงว่าเห็ดมันปูอันอยู่นี่จ้ะ พาเก็บมื้ออื่น เบิ่งเห็ดกอพี่น้อง ดอกงามงามเด้พี่น้อง น่ากินขนาดเลยเด้ เห็ดกอขาวเนี่ย แต่ว่าก็บ่กล้ากินคือเก่า อันนั้นเห็ดผึ้งอีหยังล่ะพี่น้อง อยู่ตรงนี้นี่ ตะเปาะแตะแปะอยู่นี่ อ้อ ออกหลายดอกอยู่ เห็ดผึ้งอันนั้นแหม เห็ดผึ้งอีหยังขมๆ นี่ นี่จ้ะ มันขมเด้ เห็ดผึ้งอันนี้ นี่ดอกน้อย ซะละ นี่ แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่ง <laughs> ว้า แต่ก่อนนั้นบ่เห็นนะ นี่อีก อุ้ย หลายดอกอยู่ นี่อีก มันสิขมเด้อค่ะ เบิ่งเห็ดแบล็คทรัมเป็ต เออ แบล็คทรัมเป็ตข่อย อุ้ย เห็นแบล็คทรัมเป็ตข่อยบ่ นี่กำลังใหญ่ เนี่ยจ้ะพี่น้อง อื้อหือ เบิ่งทั่ว เพิ่นถืกฝน เพิ่นถืกฝน โอ้ย เพิ่นถืกฝน ดีใจ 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 ใหญ่ขึ้นหลายเติบ ว้าว หลายเติบอยู่พุ้น ว้าย มื้ออื่นมื้อฮื้อได้เก็บพี่น้อง จักเห็ดอีหยังเนาะนี่ หลายหลาย คาถ่ายพี่น้องเบิ่งเห็ดอีกแล้ว อัน พุ้นน่ะ ออกเต็มอยู่ จักเห็ดอีหยัง พาพี่น้องชมเห็ดอีกแล้ว สิไปเก็บเห็ดมันปูก็ได้ ไปปะ ยังบ่พาไปเด้อค่ะ พาชมเห็ดในเดิ่นบ้านก่อน อันนี้เห็ดกอเหลือง แต่ว่าขาเพิ่นเหลืองค่ะ ในหนังสือบอก ที่บอกว่ากินได้มันเป็นขา มันเป็นขา ขาขาวนะจ๊ะ ออกหลายหลายพี่น้องนี่ เห็นปะ ก็เลยบ่กล้ากินจ้ะ <laughs> แต่ก็มีเห็ดผึ้งอันนี้จ้ะพี่น้องเบิ่ง สองดอกอยู่นี่ แต่ว่าสาวลำบ่กินเลยค่ะ เบิ่งนี่ ขึ้น โอ้ เห็ดผึ้งขมออกมาแล้วนี่ เห็ดผึ้งขม โผล่มาแล้ว แล้วมันจะรอดไหมเนี่ย ไก่น้อยเขี่ยใบไม้หมดเลย โอ้ย เห็ดผึ้ง โอ้ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่เพิ่น <laughs> พี่น้อง เฒ่าแล้ว สาวลำเห็นแล้วแหละ สาวลำบ่เก็บ เพราะว่าบ่กินมันน่ะนะ โอ้โห เห็ดกอ เห็ดกอเต็มพื้นที่อยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าดอกสีขาวๆนี่ เบิ่งนี่ ดอกสีขาวๆนั่นก็รอเก็บกิน อันนี้ก็รอเก็บค่ะพี่น้อง ก็รอเก็บกิน มันหลายแฮงหลาย พาชมเห็ดก่อน สิพาไปเก็บเห็ด ไป บัดนี้ก็สิไปเก็บเห็ดเด้อบัดนี้ สิไปเก็บเห็ดมันปูเด้อบัดนี้ ไป เบิ่งค่ะพี่น้อง แฟนเพิ่นเกตลงแล้วเรียบๆ แล้วเพิ่นเอาหญ้าไปโรยจ้ะ หญ้าขึ้นเต็มเขียวอื้อแล้วค่ะ พี่น้อง ยังเขียดเลย นกมาลักกินหอยหมดเลย ยังเขียด เขียดยังแฮงเลยค่ะ ค่ะพี่น้องคะ บรรยากาศหลังฝนตกเนาะจ้ะเนาะ เก็บเห็ดละโงก หมู่บักใหญ่อยู่นี่ ประมาณจักดอก เจ็ดดอก บ่ทันได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ เพราะว่าแอปตัดต่อบ่ได้จ้ะ สาวบุญล้ำก็เลยต้องมาถ่ายคลิปแบบบ่ต้องตัดต่อจ้ะ มาให้พี่น้องเบิ่ง ไป สิพาไปเก็บเห็ด ไปนำกันเด้อจ้ะเด้อ อย่าฟ้าวทิ้งกันเด้อ ค่ะพี่น้อง หาเห็ดนำอันหมู่บ้านนี่แหละค่ะ หาเห็ด พอดีย่างเห็นเห็ดตรงที่เคยเก็บปีที่แล้วจ้ะ ก็เลยพาพี่น้องมาเก็บ พี่น้อง อีหยังมันมาดึงหัวเห็ดผึ้งออกเนี่ย พุ้นน่ะ เห็ดผึ้งใหญ่ ตุ้ย ปานเห็ดผึ้งอัน เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ กระรอกมันถอน มีดอกเดียวเหรอ ว้าย ปานเห็ดผึ้งหวานเลย ดู สีเพิ่น เหมือนเห็ดผึ้งหวานมากพี่น้อง เอาคือเก่าค่ะ กระรอกเก็บให้ดอกหนึ่ง ปาดโธ่ ถึงแล้วจ้ะพี่น้องจ้า หม่องที่สาวบุญล้ำเก็บปีที่แล้วค่ะ หน้าบ้านเขาเลยค่ะ เบิ่งค่ะ ดอกกำลังเนาะ อุ้ย ดอกกำลังน้อยๆ อยู่เลยจ้ะ ดอกกำลังงามๆ เบิ่งนี่ พุ้นน่ะ น้อยๆ อยู่เลย เห็ดอันนี้ ดอกอันนี้ โอ้ย พี่น้องเบิ่งเนี่ย สิเอาไว้มันใหญ่ก่อนเด้อค่ะเด้อ สิเลือกเอาแต่อันใหญ่ๆ ปีที่แล้วเอาเก็บแล้วเอาให้เขานำตั๋วพี่น้อง นี่ค่ะ อุ้ย เห็นปะ สิเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆ ก่อน เพราะว่าดอกน้อยเพิ่นยังหลายอยู่จ้ะ นี่ นี่ สีเพิ่นงามๆ เห็ดอันนี้ เห็ดมันปูตัวนี้ เนี่ยจ้ะ งามแฮง ข้างทาง <laughs> ทางเข้าบ้านเขา แต่ว่ามันอยู่ข้างทางจ้ะ ที่ของเขา ปีที่แล้วสาวบุญล้ำเก็บ สาวบุญล้ำก็แบ่งให้เขานำจ้ะ อุ๊ย อันนี้สีเหลืองนะคะนี่ ว้าว นี่ค่ะ อันนี้โกลเด้นค่ะ อันนี้โกลเด้น แต่เมื่อกี้นี่สีชมพูค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ สีงามขนาดเลย อีหยังนี่ ว่าเน่าไปเด้อ เพิ่นออกจนเน่าก็มี เอ้า อันนี้ก็เน่า มีแนวกิน อันนี้เห็ดพิษเด้อค่ะนี่ เจอรี่นี่ เห็ดพิษเด้อค่ะ ปีที่แล้วก็เห็น ออกนำกันอยู่เนี่ย อุ๊ย อุ๊ย sorry ค่ะ sorry โห ต้องขอโทษหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง มันตัดออกบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าสำหรับบ่ได้ใช้แอปตัด มันก็สิตีลังกาลงไป ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ sorry sorry เด้อค่ะ เนี่ยค่ะ แม่กับสามีย่าง สาวลำลักมาก่อน นี่ค่ะ บุ้ย สะออนได้เห็ดเผิ้ง บ่เคยเห็นจักเทื่อเนี่ยค่ะ เทื่อแรก เห็ดเผิ้งหวาน อยู่นี่ได้เก็บเห็ดเผิ้งหวานดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่เห็ดเผิ้งอีหยังนี่ โอ้โห What's that? This อันนี้พี่น้องคะ ว้าว Has pink oh pink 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 Wow, what look พี่น้อง สีชมพู So pink.
Is that a brick? Something?
Boris, no, the pink Boris I saw in the book. ไม่รู้ว่ากินได้ไหม แต่ว่ามันมีอยู่ในหนังสือ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกทีหนึ่งจ้ะ เบิ่งอันนี้ เลสลา อันนี้เอาไปก่อน อันนี้เอาไปก่อน แล้วไปเบิ่งในหนังสือ โอ้ย มีคนขโมยเห็ดเราพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง ทุกอันเลย เนี่ย เห็ดเผิ้งตองนั่นแหละพี่น้อง เห็นปะ โอ้ กระรอกมาถอนก่อนตลอดเลย งงเลยนี่ จ้าพี่น้อง บัดนี้ก็มาถึงตรงเห็ดมันปูเด้อค่ะเด้อ ไป จะพาเขาไปเก็บเห็ดมันปู อุ๊ย ข้างทางจ้ะ ในป่าข้างทางค่ะ นี่ ตรงนี้ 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 ว้าว เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ ว้าย นี่ค่ะ ดอกบานเบิ่ง นี่เบิดแล้ว แม่งบ่ได้ย่างมาจักเทื่อหลาย ผัดมาแล้วเห็ดจนว่าอันบานพี่น้อง เอาไปตัดอยู่บ้านเด้อค่ะเด้อ อันพันธุ์นี้บ้านสาวบุรีรัมย์บ่ค่อยมีจ้ะ เพราะว่ามันมักขึ้นกับอันป่าสน มันจะเป็นแบบกีบนะจ๊ะ บ้านสาวบุรีรัมย์มีแต่ต้นโอ๊ก ถ้ามีก็จะเป็นแบบลึกๆลง ป่าลึกลงไปอีกจ้ะ โอ้ มันหัก มันแตกไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเฮ็ดความสะอาดเอา มันแตกแต่เก่าเด้ สาวบุรีรัมย์ก็ดึงขึ้นมา คือมันหักเองมันน่ะ เบิ่ง เห็นปะ บ่ต้อง ดีก็ดินเพิ่นบ่ต้องขึ้นมานำ โอ้ย ดอกเพิ่นงามแฮง <laughs> เต็มกะต่าน้อยเลย นี่ค่ะ โอ้ย อันนี้เน่าแล้วพี่น้อง บ่เอาดอก ดอกน้อยก็มีจ้ะ น้อย ให้เพิ่นใหญ่ก่อน อันนี้ โอ้ย งาม อันนี้น้อยๆ เอาไว้ก่อน นี่จ้ะ พี่น้อง ถ้าแม่นคลิปสาวบุรีรัมย์ขาดจุดปุ๊ดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ สาวบุรีรัมย์แอดเพิ่มบ่ได้จ้ะ ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นน่ะ โอ้ ถ่ายได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นจั่งซี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตัด อย่ามันตัดบ่ฮู้โตจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เบ้ย เบิ่งค่ะตรงนี้ มันเกิดเป็นหย่อมใดก็หย่อมนั่นเลยค่ะ มันมีหย่อมนี่หม่องเดียว หม่องอื่นก็บ่ ว้าว อยู่ใต้ๆ หม่องอื่นก็บ่ฮู้คือกันจ้ะ โอ้ย เพิ่นเกิดอยู่ใต้ใบไม้อะพี่น้อง เพิ่นดันขึ้นมาเพิ่นก็เลยหัก อุ้ย งามแฮง เนี่ยค่ะ อยู่ใต้ใบไม้ แล้วก็มีแนวกินก่อนนะคะ งามๆ เอาเลย <laughs> ปะนะ กำลังงาม เอาโลดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งค่ะ เอ้ย เอาจุ่มนี่ก่อน อุ้ย อ่ะ บ้งขนกำลังกิน ให้เพิ่นกินไปซะซั่น <laughs> แม่นหยังได้ย้านขน <laughs> ย้านบ้งขน นี่ โอ้ย พอละ ตรงนี้หมดแล้วจ้ะ เต็มกะต่าเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ คลิปนี้ก็สิได้ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะ เดี๋ยวสาวบุรีรัมย์สิย่างไปเรื่อยๆ ถ้าแม่นมีก็สิถ่ายเบิ่ง เก็บไว้ก่อนเนาะ บ่ทันได้ตัดคลิป แต่ว่าต้องลาพี่น้องไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ย้านคลิปมันตัดไปเองเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะที่ติดตามรับชมคลิปสาวบุรีรัมย์เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ดีใจหลายได้เห็ดมันปูอันแบบฟอดเกลเด้อค่ะ แบบกีบหลอกนะคะ เอิ้นโกลเด้น ตัวหนึ่งมันเป็นสีชมพูพี่น้อง ออกสีชมพูหน่อยๆ แซ่บเด้อค่ะ เห็ดซุมนี้มันนุ่ม มันคล้ายๆ กับเห็ด มันเป็นพวกเดียวกันกับเห็ดอยู่ยุโรปแหละจ้ะพี่น้อง แบล็คเบอร์รี่ ทางยุโรปเพิ่นส่วนมากเพิ่นจะมีแบบนี้แหละจ้ะ แบบมีฟอดเกลนี่ค่ะ เขาเรียกว่ากีบหลอกเนี่ยค่ะ แต่ว่าบ้านสาวบุรีรัมย์นั่นจะมี อันนี้ใหญ่ๆ เลย จะมีแบบสมูทค่ะ แบบเรียบเนาะ หลายกว่า เบิ่งค่ะพี่น้อง ต้นผักหนามบักใหญ่หนึ่งค่ะ นี่แบล็คเบอร์รี่เต็มเลยค่ะ แต่ว่ามันบ่แซ่บพี่น้อง แบล็คเบอร์รี่อยู่รัฐนี้จะแม่นบ่แซ่บให้ โอเคจ้ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง สาวบุรีรัมย์ก็ย่างมาฮอดทางเข้าบ้าน ทางเข้าหมู่บ้านค่ะ รถเพื่อนบ้านกำลังมาพอดี ก็เขาฮู้ได้ว่าสาวบุรีรัมย์เก็บเห็ด บ้านเขาตรงข้ามกับที่สาวบุรีรัมย์เก็บเห็ดเมื่อกี้นี้ <laughs> เพิ่นขับรถไป นี่สาวบุรีรัมย์ถ่ายหยังให้เบิ่งว่าติ ปิดท้ายด้วยเห็ด เห็ดนี่จ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่าอีหยัง โอ้โห พี่น้อง ได้เก็บค่ะ ได้เก็บ ตอนแรกสาวบุรีรัมย์สิถ่ายให้เบิ่งทั้งต้น แต่อันนี้ค่ะพี่น้อง นี่ นี่ นี่แหละแม่เพิ่นบอกว่า อุ้ย เห็ดมันอยู่ต่ำๆ เลย เธอไปเก็บบ่ ว่าซั่นว่า เพิ่นบอกสาวบุรีรัมย์ว่า เพิ่นย่างประจำเนาะ เพิ่นเห็นกัน แม่กับลูกเพิ่น ปิดท้ายด้วยเห็ดหูหนูเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ยาวอีกแล้ว คิดว่าจะบ่ยาวก็เลยได้ถ่าย แล้วก็คุยกับพี่น้องมานำ โอ้ย เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ ใส ฝนตกปุ๊บเพิ่นกะตึงกะออกเร็วคัก เห็ดอันนี้ หูหนูเนี่ย กินก็บ่ทันค่ะ จนได้อันตากเอาค่ะพี่น้อง ดูสิ สวยงามมาก อันนี้แหม เต็มกำเลยเนาะ ว้าว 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 บ่ค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเทิงต้นไม้ค่ะ แต่ก่อนมันบ่เคยออกเด้อค่ะพี่น้อง บัดนี้สาวบุญล้ำเฮ็ดความสะอาดแล้ว สาวบุญล้ำก็เอามาเทไว้ตรงนี้จ้ะ เพราะว่ารู้ว่าต้นนี้มันมักขึ้นนะคะ เบิ่งแหน่ โอ้ พี่น้อง ที่จริงสาวบุญล้ำเห็นฝั่งพุ้นก่อนเด้พี่น้อง รอให้เพิ่น เดี๋ยวให้เบิ่งค่ะ เนี่ย แต่แรกสาวบุญล้ำเห็นฝั่งนี้ก่อนน่ะ มันแห้งค่ะพี่น้อง มันแห้งดุโพดบ่ มันก็เลยบ่ใหญ่อีก คือจั่งใดก็บ่รู้ค่ะนี่ สาวบุญล้ำถ่าย อู้ เบิ่งแหน่ กำลังขึ้นใหม่ๆ เลยค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็นบ่ นี่ โอ้ย กิ่งไม้กิ่งนี้เพิ่นหัก เอ้ย เพิ่นตายแล้วค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็หักลง โอ้ย ยังนี่ มีใบเป็นก็มีอยู่ ติดกับเห็ดนะ เห็นบ่จ้ะ อุ๊ย เดี๋ยว เนี่ยค่ะพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ เนาะ เนี่ยค่ะพี่น้อง สาวบุญล้ำว่าสิเอาบันไดมาไต่เก็บ บ่ได้มาจักเทื่อ อันขอนพุ้น อันที่ให้เบิ่งก่อนนั่นน่ะ บ่ได้จนมันยุบซื่อๆ ค่ะพี่น้อง จนมันยุบซื่อๆ บ่ได้มาเจออันตรงนี้อีกตัวนี้ โอ้ เบิ่งเนี่ย พาพี่น้องมาเบิ่ง โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ยาวแล้ว ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า เมมโมรีก็จะเต็ม เบิ่งดีดองๆ เหรอ โอเคค่ะ ค่ะพี่น้องจ้ะ นี่เห็ดที่ได้คลิปนี้จ้ะ สามอย่างพุ้นเด้ ทั้งเห็ดหูหนู ทั้งเห็ดอันละโงก เห็ดมันปู เห็ดละโงกอยู่ข้างล่างเด้อจ้ะเด้อ โอเคจ้า หวัดดีจ้า บ๊ายบาย